ตบมือด้วยนะตบมือด้วยนะอย่างนี้เราร่วมสนุกด้วยกัน นี่แหละอีพอเห็นเขาเรียกมาแสดงให้เบิ่ง อีมักอีแม่นี่มักแนวนี้บอท่านว่า บ่มักผู้สาวบ่มัก เอาแบบนี้มาเมื่อนี่แบบนี้มักอยู่ว่าแบบนี้ โอ้ เบิ่งนี่มักกระทั่งแบบนี้ นี่ธนชัยไปดูนะ เอาไปคนทีละคนเลยนะ ไอ้แจ็คชอบเจชิ
อยากจะมีคนดีๆเป็นแฟนไว้ใช้แทนเอาไว้แทนหมอนข้าง คิดไม่ออกจะบอกรักใครหนุ่มเหนือหนุ่มใต้อีสานหรือกลาง ตาก็มาคุยดีมีตังค์แต่ไม่จริงไม่
ยายเบิ่งกล่องนะ ดูกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับ
ตามมีคนที่สวยเท่านั้นเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะก็เอวดีด้วยนะเอวดีเหมือนแม่เลยนะครับ โน่นเห็นไหมไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ที่ท่านรักเขากันนะคุณครูรัก มอบให้ทุกอย่างนะครับ ให้เป็นคนดีให้เป็นคนเก่ง และให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะครับ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนด้วย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางทางไม่ธรรมดานะ ยังสนุกสนานรื่นเริงเหมือนกัน และมีไอติมให้ด้วยนะครับฝั่งทางโน้นมีไอติมให้ นะตอนที่จะแจกก็แจกเลยนะ หรือยังไม่พอ
ตอนเห็ดก็เขียนเสร็จแต่นี่อีกว่าลูกให้หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอก แต่หนูกล้าบอก
โอ้ยพี่ปอบมากินไก่อันนี้ ตายเลยไก่มืออื่นไปบอกลูกบ้าน เอา มาหลอก เออ
ร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมควัน ภูพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่ ประชาชาติภูมิไทย ภาคภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน เกิดยิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช อาเซีย
คุณพ่อเนี่ย รักมาก บางวันนี่เข้าไปจอดรถนี่ มะละกอหรืออะไร
นะครับเบอร์โทร ถ้าจำได้เราก็กรอกลงไปมารดา เบอร์โทร แล้วก็ชื่อนักเรียน นะครับ อาจจะเป็นนายนางสาวเด็กหญิงหรือเด็กชายนะครับสามารถที่จะเติมลงได้ บ้านเลขที่ หมู่อยู่ด้านหลังดีกว่า หนูเมย์ ไอ้ ฮะ ทำตัวไม่ดี อ๋อทำตัวน่ารัก อ๋อก็เข้าใจเหมือนกันกับครู ทำตัวน่ารักทำตัวขี้ขู่ทำตัวเหมือนเด็กๆนะครับอันนี้เป็นศัพท์ <laughs> ของวัยรุ่น นะครับซึ่งวันนี้นะครับ เป็นวันอนุรักษ์นะครับ ภาษาไทยนะครับนักเรียน ก็ ร
สวัสดีค่ะ
มานี่ลงมานี่มานี่
เดี๋ยวก้มหน้าลูกมองกล้องมองกล้อง
ดูกล้องเลยดูกล้องเลย